ตรงไหนมาแค้นดังล่ะครู
นี่นี่
ให้ตรงนั้นเลยครับสิบคะแนนบวกไป เรื่องนี้นะครับสโนไวท์กับคนขายขนมครกทั้งเจ็ด คนแคะคนแคะครับปรบมือ เอาละครับ และเธอจะได้รู้ว่าใครสวยตรงนี้มาถามหนูสวยไหมหนูสวยไหม
ดนตรีอย่านิ่งอย่านิ่งดนตรีอย่านิ่ง
มาเลยลูกมา
ชะ ลิโพมาลิโพมาแล้วลิโพมาแล้วอย่าตีอย่านิ่ง ชะชะ มาต้นไม้ใหญ่มาแล้ว
จ้า
ชะชะ ต้นไม้โยกหน่อยไหมลมพัดมาโยกหน่อยครับโยกหน่อย จะจุดจุด
เดี๋ยวต้นไม้บ้าอะไรเขามีแต่โยกใบนี่โยกโคน
พวกเราขอเสนอในท้องเรื่องสโนไวท์ณป่าแห่งหนึ่ง มีสาวงามที่หนีภัยจากราชินีใจร้าย มาอาศัยอยู่กับคนแคระในป่า จนผู้คนกล่าวถึงความงามกันต่างๆนานา
ชึก
นี่แกรู้หรือเปล่าที่ป่าแห่งนี้มีสาวงามด้วยนะ
ชึกชึก
จริงเหรอข้าไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
แกนี่ตกข่าวจริงๆ คนเขาพูดกันได้ทั่ว
ก็คงจะจริงแหละข้าไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านสักเท่าไหร่
นี่เองว่าข้าเสือกเหรอนี่ก็บอกให้
เปล่าเปล่าข้าไม่ได้ว่าเองเลย ว่าแต่นางชื่ออะไรล่ะ
นางก็เหรอ ชื่อสาอะไรนี่แหละสาอะไรนะ
สระแก้ว สระแก้ว
ไม่ใช่
สระอะไรนะ สะพาน
คนบ้าอะไรชื่อสะพานไม่ใช่
สระอะไรนะ
ได้ได้
ติดอยู่ในปากสโนไวท์
เออ ใช่ใช่งั้นเรากลับไปคุยต่อกันที่บ้านเถอะ
เออเออไปไป
นางสโนไวท์ยังไม่ตายจริงด้วย ฉันต้องคิดแผนกำจัดนางซะแล้ว คิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอสเพรสโซ อาราบิก้า ลาเต้ลาเต้อ๋อ คิดออกแล้ว ฉันจะกลายร่างเป็นไอ้แก่ขายแอปเปิ้ลแล้วให้นางกินแอปเปิ้ลอาบยาพิษ และนางก็ตาย ฉันจะแปลงร่างบัดนี้แหละ โอ
โอ
อานานาปัจชเย
อปฏิเทเทนาอ
อปัจชยาอปฏิเทเท อปัตติโทอปัตติกึกกึกกึกเพียง
ทึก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  แก
อุ๊ยแปลงร่างแล้ว เหมือนเป๊ะปังเวอร์ ทีเนี้ยแหละ นางสโนไวท์ต้องตาย <laughs> งั้นไปกระท่อมพวกคนขายดีกว่า <laughs>
คือไม่เห็นมีแอปเปิลเห็นแต่มีฟักทอง
หลังจากราชินีแปลงร่างเป็นยายแก่ขายแอปเปิลได้เดินทางไปยังบ้านคนแคระ
ขายแอปเปิล ได้เดินทางออกไปบ้านคนแคะ
ตัดมาที่บ้านคนแคระ
เออคนแคะจัดลำดับหน่อยเว้ยเฮ้ย ไม่รู้ใครแคะออกกันน่ะตัวเท่ากันหมดนะ เออ เอาไม้ไปไหนลูกเอออ่ะ
นี่สโนไวท์เดี๋ยวพวกเราจะไม่อยู่นะ
หรอแล้วพวกเธอจะไปไหน
ไปซ่วม
พอดีพวกเราเจ็ดคนรับจ้างทำงานอยู่ที่ร้านขนมโจ๊กเจ๊แขกละ
อ๋อจ้าแล้วพวกเธอทำแผนกอะไร
ชื่อก็บอกอยู่ว่าคน คนแคะก็ต้องคนแคะสิเว้ย ยังไงเธออยู่บ้านเธอก็ดูแลความสะอาดด้วยนะ
จ้า
เดี๋ยวพวกเราเอาของอร่อยกลับมาฝาก
ครับ
งั้นเราไปก่อนนะ
ใช่
ที่สำคัญอย่าเปิดประตูให้ใครเข้ามานะ
จ้า อย่าลืม
โอเคจ้างั้นขอให้พวกเธอเดินทางปลอดภัยนะ
จ้าอย่าอย่าลืมโจ๊กนะจ๊ะ บ๊ายบาย
หลังจากคนแคระได้เดินทางไป ร้านขนมครกเจ๊แขก ราชินีใจร้ายที่ได้แปลงร่างก็มาถึงบ้านของคนแคระ
แอปเปิ้ลจ้า แอปเปิ้ลสดๆใหม่ๆจากสวนข้าเองเลยจ้าแอปเปิ้ลจ้า มีใครอยู่ไหมจ้าฉันมีแอปเปิ้ลมาขายจ้า
ไม่มีจ้า
มีใครอยู่ไหมจ้าฉันมีแอปเปิ้ลมาขายจ้า
โอ้โหน่าขายได้เหลือเกิน
เสียงคุณยาย แต่คนแค้บอกว่าห้ามเปิดประตูจนกว่าพวกเขาจะกลับ แต่คงไม่เป็นไรหรอก คุณยายคงไม่มีพิษมีภัยอะไร
โอ้แม่สาวน้อยสนใจซื้อแอปเปิ้ลยายไหมจ๊ะ
ฉันไม่มีเงินซื้อหรอกจ้ะยายฉันคงซื้อไม่ได้
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยายลองชิม
ขอบคุณจ้ะยายคุณยายใจดีจริงๆ
จะตายอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวอีกโง่ โง่โง่จริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอ็งว่าใครหันไปทางนั้นน่ะ อ๋อเอ็งลำพึงลำพันใช่ไหม ตกใจ
นี่จะหลานแอปเปิลสดๆใหม่ๆไร้สารพิษแทบจะไหลทุกลูกเลยจ้า
ยายไอ้นั่นมะพร้าว
มันไม่มีแอปเปิล
เออเอออ่ะถือว่าเป็นแอปเปิลดูเป็นแอปเปิลนะลูก
น่ากินจังเลยขอลองชิมนะจ๊ะ
ระวังแถวรุดนะลูก เฮือเฮือเฮือ
ในที่สุดมันก็ตาย
มันตายที่ไหนมันยังยืนอยู่เลย เฮ้อ เฮ้อ
อร่อยจังเลยจ้ะอร่อยจังเลยจ้ะยาย ขออีกลูกหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
อร่อยจังเยอะจะยาย
ฮะทำไมมันยังไม่ตายอีก ไม่อ่ะอ่ะ
เออเออทำไมมันยังไม่ตาย
ทำไมมันยังไม่ตายอีก
แอปเปิลแกหยิบผิดลูกป่ะ เออ
ได้สิจ้าหลานแต่รอแป๊บเดี๋ยวยายจะหาลูกสดๆใหม่ๆอร่อยให้นะจ๊ะ
จ้า แต่แล้วแม่มดก็จกไปในตะกร้าจกไปจกมา
ลูกนี้แหละใช่แน่ตายตายตาย นี่จะหลานสดๆใหม่ๆเนื้อใหญ่ๆแน่นๆเลยจ้า
ครับ
น่ากินจังเลย ขอลองชิมนะจ๊ะ
ครับ เป็นแอปเปิลพันธุ์ใหม่อีกลูกหนึ่ง
ในที่สุดวาระสุดท้ายของแกก็มาถึง
หันไปมันกิน
ลูกนี้ก็อร่อย แต่ขออีกลูกหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
เอา
ฮะทำไมมันยังไม่ตายอีก
เอออะไรต่อล่ะก็ให้มันกินอีก
โอ้
อ่ะอันเนี้ย
ฉัน ฉันจะเสกขึ้นมาใหม่เอง
เออ
โอ้
โอม
นานาปาเทเยอาปาดิเทเทนาอาปาเทยาอาปาดิเทเทเทอาปาดิโดอาปาดิเทเท เพียง
แล้วก็บอกเอกดนตรีเล่นคอมแม่มดทั้งนั้น
นี่จะหลาน ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
จ้า ฟักทองดิบมันกินได้เหรอลูก เอาไปเก็บก่อนเออถือไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณจ้ะยาย คุณยายใจดีจริง
เออกินไปตั้งสามลูกแล้วไม่มีอาการเลยเว้ย
ๆ
เออ โอ้โห
ทำไม ทำไมรู้สึกมึนๆงงๆ
เออ
คล้ายจะเป็นลม โอ๊ยบ้านหมุน
ยาดมตาโป๊ยเซียนช่วยได้ลูก
โอ๊ย โอ๊ยฉันตาย
เออ ตายซะแล้ว <laughs> ตัวอะไรเนี่ย <laughs>
เฮ้ย นี่มันราชินีใจร้ายนี่หว่าจับตัวมันไว้ พวกแกจับฉันไม่ได้หรอก ไอ้พวกมะขามข้อเดียว เฮ้ยนี่มันยาวนี่หว่า
อย่ามาบูลลี่นะ
แน่จริงพวกแกก็มาจับฉันสิ คนแค่สี่คนแค่ห้าคนแค่หกคนแค่เจ็ดไปจับตัวมันไว้
อ่ะไอคนสั่งยืนดู มาแล้ว
สโนไวท์ทำไงกันดี
ลิเกคณะนี้ยังอยู่เลย
เราต้องโทรหาโรงพยาบาล
เบอร์อะไรอ่ะ หนึ่งหกหกหนึ่งเฮ้ยหนึ่งหกหกสองเฮ้ยหนึ่งหกหกสาม
เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่งหกหกสี่
เฮ้ย
หนึ่งหกหกห้า
เฮ้ย
หนึ่งหกหกหก
เฮ้ย
หนึ่งหกหกเจ็ด
เฮ้ย
หนึ่งหกหกแปด
เฮ้ย
หนึ่งหกหกเก้า
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ตายตั้งแต่หกหนึ่งหกหกสามแล้ว
โทรหาโรงพยาบาลกันดีกว่า
เออ
ตูดตูด
โอ้โทรศัพท์น่ารังเกียจเหลือเกินเสียง
หันหน้าหาประธานลูกหันหน้าหาประธาน
ครับ โทษ
สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
แต่งตัวไม่น่าเชื่อถือเลยหมอ
สโนไวท์เป็นไรไม่รู้ นอนนิ่งงี้
ผมขอตรวจอาการก่อนนะครับ
ครับเอาประหลอดเสียบเลยครับ เออ ฮะฮะ
สโนไวท์ตายแล้ว ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
ครับ ไอ้แล้วหมอจะร้องไห้เขาทำไมสโนไวท์ตายแล้วไปไม่เชื่อไป
พวกเธอเป็นไรร้องไห้กันเหรอ
สโนไวท์ตายแล้ว
โอ้โห มันตายที่ไหนมานอนหัวเราะอยู่เนี่ย
ไปไปไป
ไปเอาไม้ไปเอาไม้ไป ฉากต่อไป
สโนไวท์
นี่มาแล้วมาแล้ว
สโนไวท์
มาแล้ว
เจ้าอยู่ที่ไหน
ไอ้นี่มาขายเงาะแน่นอน
ก๊อกก๊อกก๊อก
สโนไวท์เจ้าอยู่ไหน
สโนไวท์เจ้าอยู่ไหน
สโนไวท์ตายแล้ว
จะร้องไห้ทำไม ต่อไปนี้เป็นฉาก ที่จัดเตรียมพวกเราโดยเฉพาะ
สโนไวท์ข้ารักเจ้านะ
ครับ
จุ๊บพิษ เฮ้ย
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 ฟื้นแล้ว
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ตาย ไปดิลุกดิ
ลุกดิเออลุก เอาผ้าผูกคอไปด้วยเยี่ยมแล้วไปดิว่าเลยนี่ยังไม่ตาย ครับ ครับ มีคติแน่นอนครับ
เหี้ยผี
ออกมาขนาดนี้คติคงแน่นอน ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
พวกเราโรงเรียนวัดโคกทองขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับสอนให้รู้ว่าจบแล้วครับปรบมืออ่ะกลับมานั่งที่ลูกกลับมานั่งที่ไอ้ฉันก็นึกว่าจะออกมามีคติ
ขอบคุณครับ